สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโวไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาลนะครับ เป็นเกมวันอาทิตย์ ที่พิชยสเตเดียมนะครับ หนองบัวพิชยะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในส่วน สัญญาณพร้อมครับ เกมที่พิชยสเตเดียมเริ่ม battle ครับ ชุดเขียวทีมเยือนบุรีรัมย์ มาลุ้นจากลูกตั้งเตะเป้าหมาย โอ้โหแต่ว่าเสาแรกเปิดยังลึกเปิดมาได้ซ้ำตรงนี้ครับ เป็นซ้ายของทางลีออนเจมส์ครับ
ทักทายได้ ใช้ได้เลยครับโอกาสขึ้นมารวมไปถึงจังหวะจบตรงนี้ด้วยนะครับลีออนเจมส์ เนี่ยบอล ฉลับมาตรงนี้นะครับ พยายามจะปั๊มกันตรงเสาแรกเนี่ยแล้วก็
ของทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนเหมือนกันเอามาต่อครับลีออนเจมส์
บอลมา
ดึงเข้าขวาลีออนเจมส์เลาะมาอีกทีหนึ่งหาจังหวะจ่ายตักข้ามไหลก็หลังจับบอลลงแล้วยิงตรงนี้โอ้โหจะติดเซฟของศิวรักษ์ครับโอ้ธีรพันธ์ได้รอบเป้าเองแต่สุดท้ายน่าจะโดนโถลำหน้าไปแล้วครับ
อืม โอ้โห โอ้โหแต่ จังหวะเข้าทำของหนองบัวนี่ โอ้เกือบจะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้จังหวะยกมาอืม เรือไม่น้อยโอ้เรือไม่หน่อยครับเรือเรือไปแล้วครับ
ครับ
เรือไปแล้วแล้วก็ โอ้แต่ความน่าสนใจคือมีพื้นที่ให้เล่นนะครับตรงกลางตรงนั้นเนี่ย
ผู้สินดูการปะทะข้างในกันอยู่ เอาละครับอีกทีหนึ่งธีราทรเปิดเข้าบอลได้โหม่งด้วยครับ โดนเต็มหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเป็นโบลิงกีที่อยู่ใกล้บอลที่สุดนะครับ
ของโจนาธานโบลิงกินะครับ นี่ครับโอ้โหสองคนที่ขึ้นมาเนี่ยแต่โบลิงกิขึ้นได้สูงนะครับอาจจะโดนเข้ามา
ไปนะครับ ธีราทร จะหนีเลออนเจมส์ ค่อยๆเลาะมาฝากที่สุพนัทเหมือนตาสุพนัทให้สุภชัยเกี่ยวจังหวะแรกเข้าขวาแล้วซัดเลยยิงนั่นแหละโอ้ไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับนี่แหละครับจังหวะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำโดยโจทันโบลิงกีครับ
โอ้โห โอ้โหการเข้าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับในกรอบเขตโทษตัวที่สี่ของโจนาธานโบลิงกิในฤดูกาลนี้นะครับ ดูค่อยๆเลาะกันมาเนี่ยครับ มากันตามช่องนะครับมีพื้นที่มาแบบโอ้โหพอดีเลยครับ น่าดูแบบง่ายๆครับแต่ลูกนี้ โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ จังหวะการเข้าทำของบุรีรัมย์ จากสุพนัทมาให้สุภชัยแล้วก็ สุภชัยเองก็
จังหวะเกมสวนจะทำงานได้ไหมนะครับทิ้งบอลมาพื้นที่ว่างน้ำหนักดีเลยครับลุยขึ้นมาบาลอสทาเนลี่ข้างบนมีอิสลามบาจานบาลอสดวลกับยอนคูบาลอสโยกเข้าในดึงจังหวะยิงไม่ได้ไหลมาขวาเกี่ยวของจีรพันธ์ยิงโอ้โหไม่ได้ครับยังตามสกัดโดยฟิลิปโลกิชครับ
เลี้ยง โอ้โหทางหนองบัวเองก็แกะจนมาออกขวาได้ได้แล้วด้วยนะครับทางจิตรพันธ์ โอ้แต่ยิงติดมีตัวเข้ามาบล็อกสองสองสองสามคนนะครับดูครับบาลอสเชอรี่นี่ปวดมากนะครับเปิดมาเนี่ยโอ้โห จังหวะเกือบจะเป๊ะไปหมดแล้วนะครับแต่จังหวะบอลที่จับจังหวะแรกเนี่ยไม่พร้อมที่จะยิงทันทีครับ โอ้ทำให้กองหลังของบุรีรัมย์เองก็ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยครับโลกิสิก
แต่ว่าขึ้นได้บีแล้วบีไม่ตายในบอลออกมาด้านข้างของบุรีรัมย์ก็ต้องเกมรับลงเร็วเหมือนกันครับหนองบัวพลิกตรงนี้สุภชัยเข้ามีเวลาได้ยิงโอ้โหยังติดเซฟครับอีกทีนึงได้ซ้ำโอ้โห
อืม โอ้โห
หัวลูกนี้ข้ามคานไปโอ้รอดไปครับเจ้าบ้าน
แล้วพยายามจะเข้าไปฟาดอีกทีหนึ่งก็โอ้โห อาจจะยากไปหน่อยนี่โอ้โหเล่นฉลาดมากนะครับอัดก่อนเลยครับติดซ้ายแล้วก็อีกทีหนึ่งโอ้โห เกือบจะสมบูรณ์แบบนะครับ จังหวะเล่นตรงนี้ คือจังหวะลอยตัวไปแล้วครับแล้วบอลนี่
หนึ่งหาจังหวะสุดท้ายฝาก สุพนัทเล่นกับทางสุภชัยสุพนัทเลาะมาครับสุพนัทเลาะเสร็จทำชิ่งกับทางสุภชัยแต่งเข้าขวาแล้วตวัดยิงตรงนี้มันไม่ได้หนีมือของทางกิติคุณครับ
โอ้เล่นกันสองคนเท่านั้นนะครับเล็งด้วยเลยครับตรงนั้นเนี่ย พยายามจะกดให้แรงๆแต่ กิติคุณเองก็ยังคว้าไว้ได้นะครับ เนี่ยครับจะยิง
นะครับอันดูบุย่า เอาบอลกลับมาหักข้อให้กับทางสุพนัทสุพนัทเลงหาจังหวะในกรอบมีแล้วนะครับเปิดเข้ามาโอ้โหสะบัดไม่โดนธีราทรแล้วไปติดทางวัฒนาออกครับ
โอ้ดีครับเมื่อสักครู่เนี่ยเปิดแล้วธีราทรหม่งได้นี่ห้าแสนนะครับ
โอ้
สุพนัทเนี่ยครับ ดูครับ ห้าแสนใครก็มาครับตรงนี้ดูสิครับ
จากปากประธานนะครับ
ครับ โอ้เหลือเชื่อเหมือนกันว่าว่าจะขึ้นมาขนาดนี้เหมือนกัน
โอ้ นั่นน่ะสิ
โอ้
ให้ข้างสนามว่าเสียวไว้อ้าวอีกทีแล้วเตะบุ้มเปิดลอยเข้ามาทุบตรงนี้ยังไม่พ้นสุพนัทโอ้โหจะกระโดดยิงมันก็เต็มที่แล้วแต่ว่าคุมทางบอลยากมาก
ครับในแอปเลยครับว่าพร้อมโอน โอ้ดูอีกทีครับ พักอกแล้วจะยิงตะวัดของ สุพนัทเหมือนตา
ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนองบัวเจอโปรแกรมหนักครับเจอทีมใหญ่ติดๆกันเลยครับ ลุยขึ้นมาของทางฟิลิปโรกีชนเอาไว้ครับอิสลามอัตรันแล้วมีตัวซ้อนครับ เป็นชัดชัยแล้วสุดท้ายนี่ กลายเป็นบอลทุ่มของหนองบัวด้วยครับ ทุ่มเร็ว บีบนะครับ ตั้งที่ชัดชัย เล็งหาจังหวะทิ้งบอลยาวมาเป้าหมายคือบาลอสทาเรลี่แต่กลายเป็นว่าบาลอสเนี่ยไปชนทางซูลาก้าก่อนนะครับเสียฟาวล์ ของหลบนี้หนีสองสวยนะครับลีออนเจมส์พื้นที่เปิดครับสามต่อสี่ครับของทางหนองบัวลีออนเจมส์เลาะหนีสุลก้าแล้วเจอชนเลยครับยอมฟาวล์
ครับโอ้โหแล้วก็เรียกใบเหลืองได้ด้วยนะครับเรือเจมส์โอ้โหช็อตนี้นี่หลุดมาเฉยเลย แต่ว่าจะพาลุยไปต่อเนี่ยเดวิดสุรก้าต้องยอมตัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าพยายามจะเลี้ยงเพื่อหาช่องจะจ่าย
โอ้ตรงนี้โอ้โหแม่นเลยครับ เก็บเล่นต่อได้เลยครับสุภชัยสุภชัยจี้จี้ก็หาโยกมาแล้วปั่นตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
แม่บอลไม่ติดไซด์แล้วมันเบาไปหน่อยครับมันก็เลยค่อยๆ เฉียดเสาออกไปครับ
ครับ สุภชัยเนี่ยไปกับบอลแล้วดูครับโอ้โห แต่นิดนึงนะครับเพื่อจะเปิดช่องแล้วจะยิงเร็วจังหวะแรกไปเลยนะครับ บอลทางเสาไปได้
เจมส์ ล็อกหลบทางโบลิงกีก็ยังติดนะครับสกัดออกข้างไปแล้วก็จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับ
บุรีรัมย์นำหนึ่งต่อศูนย์นะครับประตูของโจนาธานโบลิงกีนาทีที่การครอบครองบอล ที่ หกสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสถึงแปดครั้งตกกรอบไปสามครั้งหนองบัวโอกาสสองครั้งนะครับ
ดูว่าจะแก้เป็นยังไงนะครับพญาไก่ชนในช่วงครึ่งหลังเอาเลยครับเปลี่ยนตรงนี้ออกมาทางซ้ายครับจิรพันธ์จิรพันธ์จี้โยกเข้ามาแล้วสุดท้ายยิงมันบดเกินไปครับ
ขึ้นมาแล้วนี่เป็นโอกาสตรงกรอบครั้งแรกเลยนะครับแต่บอลมันก็เบาไปด้วย มีพื้นที่ให้เหมือนกันนะครับ จิรพันธ์เลี้ยงจี้เลย ถือว่ากล้าเล่นใช้ได้เหมือนกันนะครับ
กับทางโบลิงกิโบลิงกิล็อกหลบอดิศรอีกทีหนึ่งอดิศร นี่แหละครับบางทางได้เหลี่ยมบอลเอาไว้ครับแตะมาเข้าทางเอง
เหมือนมีการควักใบเหลืองด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับ เจอทางโบลิงกินะครับที่ แต่ว่าบอลที่ขึ้นมาทางขวาครับจะแตะ
มีคอนเทนต์ทุกนัดเลยเรื่องของแจกเนี่ยเปิดเข้ามาตรงนี้ยังโมงได้ยังไม่พ้นนะครับแล้วสุดท้ายชนคานเตะสกัดทิ้งครับ ยังไม่พ้นหนุ่ยทีหนึ่งฟิลิปโรกิชบอลยังไม่ค่อยไปไหนเลโอซันโตสขึ้นโมงมาเข้าทางอิสราบาตันแปะมาสั้นเกินไปแล้วก็ได้หัวสวนมาของพีระดลตรงตัวกิติคุณครับ
ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดูเตะมุมตรงนี้ก่อนนะครับบอลโด่งๆมาแล้วตกชนคานครับโอ้ แล้วตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นหนองบัวที่ ยืนอยู่แล้วก็ เตะทิ้งออกมาก่อนนะครับชัดชัย เกือบไปซ้ำเหมือนกันครับ
พยายามจะพักอกเล่นเองนะครับเจอสกิดโดยชัดชัยเจกลางบอลมาถึงทางโบลิงกีตัดซะเลยครับตรงนี้
ชนกระแทกเลยให้ล่วงไปเลยนะครับโอ้ นี่ชนจากด้านหลังไปด้วยนะครับ วัฒนาภายนุ่ม
ที่พีดล ให้มาธีรทรออกมาพื้นที่ว่างเลยนะครับบอลตกมาตรงจอท้ายโบลิงกิโบลิงกิ เปิดข้ามมาดูย่ามงตรงนี้ก็จังหวะมงนี้ก็กะจะบังคับให้เข้ากรอบมันก็เลยเบาครับให้โบลิงกิ ต่อมาฟิลิปโอกิทำทางโบลิงกิเลือกตัดเข้าในโบลิงกิเปิดข้ามมาสุพนัทพักให้แล้วรัตนากรซัดไกลมาก็โดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับ
รัตนากร พักอกให้นี่มีช่องนะครับวิ่งมาแล้วด้วย มีทางเลือกให้สุพนัทแต่เลือกที่จะยิงเองด้วยนะครับ
เจออยู่ สามหนึ่ง ครับบอลเข้าทางธีราทร หนีทางอิสลามบอลตันมาได้ แล้วธีราทรโอ้โหเลี้ยงล่อนะตรงนี้
ครับ
กลายว่ามาเรียกใบเหลืองให้จากอิสลามบาตันด้วย
สุดท้ายก็เรียกฟาวล์ได้จริงๆนะครับ ประสบการณ์ครับจังหวะ ก็ไม่ได้เร่งครับดึงจังหวะเล่นตรงนี้ของทางธีราทร เนี่ยครับมีมือครับ ไปคล้อง นักเตะจาก ปาเลสไตน์นะครับ
ธีราทรครับเปิดเข้ามา มงเอาไว้ยังไม่พ้นนะครับบาลอสอีกทีหนึ่งเอ้าซัสกิตตรงนี้โอ้โห เกือบไปครับสุดท้ายเนี่ยเป็นลีออนคูสนะครับแต่ยังช่วยป้องกันไม่ได้ครับเซฟตรงนี้ของทางกิติคุณจันทร์สุวรรณ
สมาธิดีมากนะครับ <coughs> สมาธิดีมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโอ้โหยังไป ตะคุบเอาไว้ได้ครับกระโดด เนี่ยครับโอ้โหบอลตกพื้นแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ตัวมากๆนะครับ ยังคว้าไว้ได้อยู่เลย
สวยเลยครับสุพนัทสุพนัทเลาะมา เลือกตัดเข้าในเองสุพนัทเลาะมาสอง สามคนไหลให้โบลิงกีเลงแล้วก็ยิงโอ้ยิงไม่ดีครับตรงตัวของทางกิติคุณ ฟรีคิกตรงนี้ให้สัญญาณครับโดริออนเจมส์ เลือกเปิดมุดเข้ามาโอ้ชนคานครับโอ้ไม่รู้โดนมือของศิวรักษ์หรือเปล่าตามเก็บกันต่อนะครับ ฝั่งของอิสลามบาตันอิสลามบาตันยึกยักอยู่ตรงนี้แล้วให้มาเสียบสกัดมาแล้วซัดอีกทีนึงโอ้โหยังติดเซฟมาแล้วศิวรักษ์ครับโอ้โห
โอ้โหสองทีที่ไม่เสียครับอันนี้ตั้งแต่ฟรีคิกก่อนนะครับ แล้วก็โอ้โหไม่ไม่รู้ว่าโดนปลายมือหรือเปล่าครับแต่ชนคานเต็มๆเลย แต่ตรงนี้สิครับ ไปแหวกมา พยายามไปกดบอลมาตรงนี้แล้วอัดมาอีกทีครับจิรพันธ์ยังติดเซฟของศิวรักษ์เทศสูงเนิน โอ้โหบอลลอยมาเข้าทางพอดีนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งดีด้วยนะครับ
คืนมาให้กับทางลีออนเจมส์หนีหนึ่งลีออนเจมส์หนีสองลีออนเจมส์เข้าซ้ายต้องเปิดครับตรงนี้อ่าแล้วก็ไปติดครับสุดท้ายดักเอาไว้แล้วให้ออกมาที่โจทานโบลิกิ
อืม อยากจะให้ย้อนดูเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเลออนเจมส์ ที่เปิดบอลมาแล้วก็ ว่าจะโดนแขนหรือเปล่าครับ
ครับของลีออนคูส
ดู
เหมือนโดนหลังนะครับ
ครับ ดูเดี๋ยวดูหามุมชัดๆกันนะครับ โดนหลังครับ
อืม
แต่ถ้าโดนเนี่ยอันนี้คือเราเห็นโดนหลังนะครับต่อให้จะไปโดนแขนอีกทีหนึ่งก็ ก็อาจจะลำบากเหมือนกันนะครับในการจะให้
ครับ เพราะไม่ได้โดนโดยตรงนะครับ
ครับ
ไปโดนอวัยวะส่วนอื่นมา
อืม
เนี่ยครับในสนามอาจจะไม่เห็นด้วยว่า
อืม
จังหวะมันค่อนข้างเร็วแต่ว่า วี เอ อาร์ เนี่ยคงจะเช็คแล้วนะครับ
ครับ
ดิวรักนะครับเปิดบอลยาวขึ้นมา สุชัยโหม่งเช็ดมาดูยาวโอ้โห
โอ้ เนี่ยครับโอ้โห
โอ้โห
เตะแล้ว ไปโดนเต็มเต็มหน้าเลย
ครับครึ่งปากครึ่งจมูกแล้วก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวเพิ่งจะเพิ่งจะผ่าตัดตรงบริเวณตรงนั้นมาด้วยครับตรงจมูกมา
ใช่ครับ ครับ ก็ต้องนอนเช็คดูอาการ เพื่อนฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะครับ
อืมเอาแล้วครับ วี อาร์ ส่งสัญญาณมาแล้วครับ
ครับ
โอ้
ซ้ายนี่ จะแก้กันยังไงเหมือนกันนะครับ
ธีราทรครับฟรีคิกเปิดเข้ามาติดเดลซานโตสมงแต่ยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ครับ สุพนัทดูดลงนิ่มเลยครับเราเล่นต่อได้เปิดตักเข้าไปเสาไกลได้โป่งโอ้โหลูกนี้ลูกถนัดของทางบูริกิแล้วเนี่ยครับกลายเป็นกักกับซูลาก้าครับ
โอ้โห ครับ
อิสลามตันจะเบียดกับทางสุพนัทสุพนัทจะชิงจังหวะเล่นแข็งแล้วดูครับโอ้ศูนย์ถ่วงเนี่ยพลิกเล่นได้ด้วยครับสุพนัท
<laughs>
มาต่อครับสุพนัทจี้เข้าหาไหลให้กับทางดูบุย่าดูบุย่าแต่งหาจังหวะจะซัดแล้วก็ยิงลูกนี้ออกหลุดออกไปเองครับ
เลือกที่จะเล่นเองนะครับแม้ว่าสุภรัตน์เองจะชี้นิ้วให้จ่ายไปพื้นที่ว่างข้างหน้าด้วย
บาลอสทันเดลี่บาลอสไหลอาจิรพันธ์พลิกยิงอ่ะบอลจะมาเข้าทางครับจังหวะสองของอิสราบาตันยัดเข้ามาโอ้เสาแรกยังติดทางศิวรักษ์ครับ
โอ้โห โอ้โหข้างในนี่ยังยั่วเลยเอาแล้วเล่น อ่ะดูครับ ดูให้มาตรงนี้เนี่ยยิงยัดมามาเข้าทางครับอิสระบาตัน แล้วโอ้โหเลือกจะยิงเองนะครับเสาแรก
ให้ลีออนเจมส์เปลี่ยนจุดในการเปิดลีออนเจมส์โยนลึกเข้ามาก็ยังลึกไปอีกครับโอ้เจ้าตัวก็เสียดายเลย
โอ้โห จังหวะเปิดแล้วไม่ได้ลุ้นไปเองนะครับเนี่ยข้างในเนี่ยรอที่จะเข้าจุดมาร์กไปแล้วทั้งหมดเลย โอ้น่าเสียดายเลยนี่ครับโอ้โห
บ่งของวุฒิชัยกลายเป็นเข้าทางสุภชัยมาที่สุพนัทสุพนัทจี้เข้าหาสุพนัทแต่งแล้วตึงยิงก็ผ่านสองศูนย์ไปเลยครับเนี่ยครับ
โอ้โห
อืมแล้วสุดท้ายนี่เป็นลอสนาดูบูย่านะครับเดี๋ยวเช็คกันอีกทีหนึ่งครับแต่ตรงนี้เนี่ยใส่สกอร์ไว้ก่อนนะครับในสนามเดี๋ยว วี เอ อาร์ ค่อยตามตรวจครับ
โอ้โหแล้วในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยมาได้ประตูอีกแล้วครับทาง แต่ลูกแรกคล้ายๆลูกแรกเหมือนกันนะครับจังหวะขึ้นมา แล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านไป เสาไกลแบบนี้ครับโอ้โห คือถ้าผ่าน ตัวแรกกองหลังตัวแรกได้เนี่ย ไม่มีใครซ้อนเนี่ยแล้ว เสาไกลเนี่ยสามคนนะครับฝั่งของบุรีรัมย์ มาเรื่อยเลยครับนี่วิ่งเข้าวิ่งเข้าหาพื้นที่แล้วก็ มีทั้งสองทางเลือกครับจะยิงหรือว่าจะเปิดเท่านั้นเองเลือกเปิดแล้วโหตรงนั้นเนี่ยมัน หลุดดูไม่ยากก็ยังมีสุประชัยครับ จากสถานการณ์ที่ กดดันนะครับก็ต้องเช็ค ให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ
สุดท้ายตรงนี้ไม่ให้นะครับ
ครับ โอ้ โดดลิฟต์คืนครับ ยังตาม
โอ้โห
หลังแค่ลูกเดียวครับ
โอ้ซิโรล่าเอาบอลไปเขี่ยแล้วครับสุดท้ายนะครับลูกนี้ล้ำหน้านะครับ
หัวเข่าครับหัวเข่าของ ดูโบย่าที่ยื่นออกไปก่อนนะครับ
ครับ
ตีเส้นเนี่ยก็ ชัดเจนนะครับ วัดกันที่หัวเข่าของเกมรับนะครับ
จบเกมไปเลยนะครับตรงนี้ สกอร์ยังเป็นเพียงแค่หนึ่งต่อศูนย์แต่ยังดีพอที่บุรีรัมย์จะบุกมาเก็บสามคะแนนครับ